ผมขออนุญาตตัดให้หมดครับวงแหวนแตกแล้วครับขณะนี้วงแหวนรอบนอกอะไรเปิดทำการไปสิบกว่าปีแล้วมันยุบโครงการไปเรียบร้อยแล้วครับอย่าเอาผมไปยุ่งเพราะทุกคนต่างเป็นอิสระและเป็นเจ้านายของตนเองจริงๆนะครับ ผมยังจำอยู่ในหูผมเลยครับผมเคยฟังพี่มุนีเขาไลฟ์สด ทนายสมเกียรติมาสั่งผมไม่ได้หรอกจริงครับทุกท่านครับอย่าเอาผมไปยุ่งกับเขา ยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มเกิดอะไรแล้ววงแหวนว่าจะต้องไปรวมตัวกันไปด่าคนไม่ใช่ นะครับทุกท่านครับความเป็นเพื่อนรู้จักกันก็คือเพื่อน นะครับเพื่อนก็คือเพื่อนครับ เพื่อนดีเราก็คบครับเพื่อนไม่ดีเราก็ถอยครับแค่นั้นเองถูกต้องไหมฮะ นะเพียงแต่ว่าหน้าที่ที่ตอนนั้นที่เกิดเป็นวงแหวนเนี่ยก็คือ หน้าที่ที่เกิดวงแหวนตอนนั้นก็คืออะไรครับตอนนั้นยังมีกลุ่มบางกลุ่มที่ถล่มลุงพลป้าแตนอยู่ เราก็ร่วมกันเป็นวงแหวนในการปกป้องในการชี้แจง เมื่อกลุ่มเหล่านั้นยุบไปแล้วก็ยุติครับ ยุติบทบาทไปเลยครับง่ายๆครับเผื่อพี่เขาฟังกันอยู่นะครับหลายๆคนอาจจะฟังผมอยู่ นะครับ นะเดี๋ยวเอ๊ะทำไมผมเก็บพูดอย่างนี้ก็พูดตรงๆแหละพี่ นะครับไม่มีใครเป็นเจ้านายใครแล้วครับ นะแต่ผมปวดหัวตรงที่ว่ามันมีชอบมีคำถามมาผมเตะไม่หมด คือบางทีมันจากการที่มันไอ้นั่นมันก็กลายเป็นความน่าเบื่อไงครับทุกท่าน นะฮะ นะเรื่องที่สองชี้แจงแล้วนะฮะ เรื่องที่สามชี้แจงแล้วเรื่องที่สี่ ผมเห็นเพจบางเพจเอารูปท่านหัวหน้าอัยการจังหวัดมุกดาหารขึ้นไปแขวน มีเพจบางเพจเอารูปท่านหัวหน้าอัยการจังหวัดขึ้นไปแขวน และมีการใส่ข้อความในการ ไลฟ์สดหรือมีการแขวนข้อความบางอย่างขึ้นไปตรงนั้นผมเห็นว่าไม่เหมาะสม ลบได้ก็ลบนะครับ นะครับลบได้ก็ลบนะครับท่านหัวหน้าอัยการท่าน ไม่ใช่ คนที่จะเอาไปแขวนเล่นๆได้นะครับหรือ ไปใส่ข้อความ ในการทำให้คนสังคมเกิดความสับสนก้ำก้ำกึ่งกึ่ง นะครับนะฮะก้ำก้ำกึ่งกึ่งพวกนี้อย่าเอาไปแขวนนะครับท่านหัวหน้าอัยการท่านไม่เกี่ยว นะคุณจะวิเคราะห์อะไรคุณวิเคราะห์ไปเลย นะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยผมเห็นมีบางคนส่งรูปมาเป็นรูปของท่านหัวหน้าอัยการเนี่ยฮะแล้วก็ไปไปใส่ข้อความบางอย่างอย่าทำนะครับ นะครับอย่าทำนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เตือนไปพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์กกอกสายกกอกทั้งหมดเลยอย่าไปทำนะฮะเชื่อผม นะครับเราไม่ได้รับไม่ได้รับอนุญาตจากท่านนะครับเอาขึ้นไปแขวน นะฮะแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ผมอยากทำคอนเทนต์แบบนี้คือคอนเทนต์แบบคล้ายๆว่า กฎหมายหรืออาจจะมีเรื่องของลุงพลมา มาพูดบ้างเช่นเป็นงานของผมโดยตรงก็พูดบ้าง นะครับหรือเป็นอะไรที่ผมสามารถวิเคราะห์ได้โดยที่ไม่ไปก้าวก่ายงานคดีของน้องชมพู่ตรงนั้นผมก็ไม่ยุ่ง นะครับเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างแยกกันเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับว่าใครดูแลอะไรไป นะครับวันนั้นทนายรัชพลก็มาดูแล ตามอำนาจหน้าที่เขาอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นย้ำนะฮะเราอย่าไปโยงใยกันมันจะเป็นผลเสียอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพวกเราเนี่ย สามัคคีกันน่ะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อลูกความผมมากกว่าไหม แล้วมันจะทำยังไงเพื่อให้ทุกฝ่ายมันสามัคคีกันผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับ นะก็ต้องให้เจ้าภาพหรือใครก็ตามหาหลักการมาคุยกันเอง นะครับถ้าสามัคคีกันนะครับลุงพลป้าแตนสบายเลยนะครับผมพูดตรงๆนะครับ ทำอย่างไรถึงจะรักกันล่ะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้มันบาดหมางกันหรือเปล่าเนี่ยยาวยาวนานมาขนาดนี้แต่ผมไม่เคยไปคิดเลยนะครับว่าฝ่ายนั้นใครเป็นคนสั่งการหรืออะไรเพราะมันเบื่อครับเพราะผมเข้าใจความรู้สึกนั้น นะครับจบที่ผมก็ได้ถ้าจะด่าก็ด่าจบที่ผม บางทีเอารูปผมไปแขวนด่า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 ก็จบที่ผมก็แล้วกัน นะฮะให้มันจบที่ผมเอง ก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับกรรม นะแค่นั้นแหละครับก็กรรม นะฮะ นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเดี๋ยวผมขออนุญาตในการชี้แจงตรงนี้ให้ทุกท่านเข้าใจกันแบบสั้นๆหวังว่าทุกท่านฟังและเข้าใจวงแหวนรอบนอกมีไว้เพื่อปกป้องลุงพลไม่ใช่เป็นวงแหวนไฟนะครับ สายล่อฟ้าอย่างนี้นะไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนออกตัวแรงๆแยกออกไปเลยครับว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรคุณไปทำ ผมก็ยืนยันไปเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับว่าวงแหวนมันไม่มีมันจบไปแล้วตั้งแต่ ภารกิจเสร็จสิ้น นะครับภารกิจเสร็จสิ้นแค่นั้นเองนะครับจบเลย นะครับส่วนความเป็นรักความเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็คือเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนทำไม่ถูกผมก็ไม่เอา ถ้าเป็นเพื่อนกันต้องไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อน ลองมองย้อนดีๆนะครับผมไม่เคยทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะครับ <coughs> มีแต่ผมเดือดร้อนครับนะครับ ถ้าเพื่อนฟังอยู่หรือกลุ่มที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นวงแหวนกับผม หยุดได้ก็หยุดครับ นะครับแล้วก็มันไม่มีอะไรที่ดีหรอกครับในการทะเลาะเบาะแว้งนะครับฝากเป็นข้อคิด ทนายสมเกียรติยังเป็นเพื่อนกับทุกคนและยังรักทุกคนและก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยกันคือผมพร้อมจะคุยกับทุกคน นะครับไม่ได้อยากจะแบบมีปัญหา นะครับ ผมกับทนายตั้มไม่ได้เคยมีปัญหากันอย่าไปโยงใย ผมนั่งคุยกันบนเครื่องบินในรถไอ้บัส คุณตั้มมีอะไรจะยื่นที่นี่แล้วไม่จำเป็นไม่ต้องมาก็ได้ถ้าไม่สะดวกฝากเป็นใบมอบหน้าฉันทะมาเดี๋ยวผมไปจัดการให้ ลูกน้องผมเยอะแยะแถวนี้ไปยื่นที่มุกดาหารไม่ต้องขึ้นเครื่องบินมาเปลือง นะฮะ ไปถามคุณตั้มเดี๋ยวผมพูดจริงไหม นะฮะ ถามเดี๋ยวฮะพูดจริงไหมฮะไปไปถามเลย คุณตั้มแม้แต่พี่รัชพลผมยังก็ยังบอกมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกก็แล้วกันบางที คือไม่จำเป็นต้องขึ้นมาก็ได้แล้วก็ฝากไปใส่ซองขึ้นมามอบฉันทะมาผมก็ไปยื่นปั๊มตาศาลให้แล้วก็จบ นะฮะที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ไม่รักเพื่อนไม่รักกลุ่มไม่รักคนที่เคยรู้จักกันไม่ใช่ เพียงแต่อยากจะเตือนว่าอะไรที่มันไม่ถูกก็ต้องหยุดหรือว่าต้องเพลาๆลงหรือว่าจะทำอะไรถ้าคิดว่าไม่หยุดก็ต้องแยกออกจากผมไป แยกออกไปเลยว่าเออนี่คือคอนเทนต์ส่วนตัวของดิฉันของผมของของของเราว่าไป นะครับ วันนี้มันต้องแยกกันให้ออกนะครับน้ำแดงน้ำเขียวต้องแยกกันให้ออกนะครับ กลุ่มนั้นอาจจะเป็นน้ำแดงผมเป็นน้ำเขียวก็ต้องแยกให้ออกนะครับถ้าตาไม่บอดสี นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอเถอะครับ นะถ้าพี่ๆฟังอยู่อาจจะโกรธผมก็ได้ ก็กราบขอขมาครับพี่นะน้องๆขอขอขมาครับอ่ะ นะครับ เกิดเดี๋ยวคุณธนันฟังอยู่บอกอุ้ยทนายสมเกียรติตัดรอนตัดรอนครับพี่ธนัน นะครับผมตัดรอนครับก็คือตัดรอนในเรื่องวงแหวนครับแต่ว่าถ้าพี่ธนันมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องอื่นคดีอื่น ไม่มีทนายโทรมาเลยครับ แต่ถ้าเรื่องของลุงพลวงแหวนอะไรเนี่ยผมผมไม่ขอยุ่งครับ เนี่ยพี่หลวงมาไกลหัวเราะเนี่ย นะ พี่หลวงมาไกลหัวเราะอย่างนี้หมายความว่าไงครับพี่หลวง ผมตัดพี่หลวงด้วยอ่ะ <laughs> เนี่ยผมตัดพี่หลวงด้วยตอนเนี้ยพอแล้วเบื่อ นะครับตัดพี่หลวงในเรื่องวงแหวนนะ นะแต่พี่หลวงมีอะไรโทรหากันได้เหมือนเดิมนะ โทรหากันได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าเห็นพี่หลวงมาไกลหัวเราะไงนั่นน่ะขำมาอีกรอบแล้ว นะนี่พี่หลวงตัวจริงก็เปล่าเนี่ย อ้าวคุณธนันก็มานะเอาเอาพูดได้หมดเลยเดี๋ยวใคร โผล่ก็มาพูดตัดตัดให้หมดเลยเพราะว่าอะไรมันไม่ไหวครับ พี่หลวงครับดูนะหัวงอกไปเยอะเลยพี่หลวงดูดิครับเนี่ย แก่ไปเยอะเลยครับใช้สมองเยอะครับคดีก็แทบตายอยู่แล้วครับ เนี่ยพี่หลวงดูเนี่ยงอกจริงๆนะครับผมไม่ได้งอกเดี๋ยวต้องไปโกนทิ้งไงเนี่ย นะครับ จบเถอะครับ ขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมาทำงานต่างฝ่ายต่างทำงานเถอะครับ นะครับต่างฝ่ายต่างทำงานไป อยากช่วยลุงในในแนวไหนก็ทำไป นะครับแล้วก็มาสามัคคีกันเถอะครับ นะฮะ นะครับผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งในการตัดให้หมดครับวงแหวนแตกแล้วครับ นะครับไม่มีอะไรในวงแหวนครับมีแต่ความเป็นเพื่อนเป็นมิตรมิตรภาพกันจบแค่นั้นพอถ้าเราเดือดร้อนฮัลโหลพี่ผมมีคดีนี้เออพี่คุณต้องทำงี้แค่นั้นพอแต่อย่ามาโยงใย พี่หลวงหัวเราะนี่หมายถึงว่าพี่หลวงเองก็ ตัดแล้วใช่ไหมพี่หลวง แน่นอน แน่นอนเลยพี่หลวงก็คงจะบอกผมก็ตัดตั้งนานแล้วล่ะครับมันมันคือภารกิจมันเสร็จแล้วอะ ทุกท่านครับภารกิจมันเสร็จแล้วอะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนแล้วอะจริงไหม เจริญพรครับนมัสการอาจารย์นะครับน่าจะเป็นพระหรือเปล่านะไม่ตัดครับพี่อะไรวะเดี๋ยวนะ ไม่ตัดครับพี่ ไม่ตัดเพื่อนผมไม่ได้บอกให้ตัดเพื่อนพี่หลวงเข้าใจผิดอีกแล้ว ตัดเครือข่ายวงแหวน นะครับแต่ความเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนนะพี่หลวงอย่าอย่ามึนเด้พี่หลวงอย่ามึนไม่เอา ผมไม่ได้ตัดเพื่อนนะครับ นะอ๋อรักเสมอครับรักเช่นกันนะฮะได้ข่าวว่าโดนโควิดเล่นงานไปอ่วมไหมครับพี่ นะตอนนี้เนี่ยตอนนี้รอดแล้วใช่ไหม รักเพื่อนถูกต้องครับรักเพื่อน นะครับ ถ้าเพื่อนทำไม่ถูกก็เตือนเพื่อนหน่อยนะพี่หลวงนะ ผมยืนยันนะครับผมเตือนตลอดนะครับ ผมเตือนตลอดนะครับ นะครับ อ่าอ๋อพี่หลวงติดนะครับหายแล้วนะ พี่หลวงหายยัง พี่หลวงหายแล้วนะ ที่ช่วงนี้ผมเงียบๆไปเนี่ยนะครับทุกท่านคือผมมีความรู้สึกว่าไอ้ ไอ้ความรู้สึกจิตผมมันมาผูกกับ YouTube กลุ่มบ้านลุงพลมากเกินไปก็เลยหนีไปทำงานส่วนตัว แล้วก็ชวน ชวนดัมมี่ไปเที่ยว อ่าพิษณุโลกไปทำงานที่พะเยาแล้วก็ถือโอกาสไปเยี่ยมเมียดัมมี่ที่เชียงราย คือไม่มีอะไรเลยครับคือปล่อยวาง พูดพูดในงานของเราก็พออย่างเงี้ยเออโอเคใช้ได้ นะมันปวดหัวครับเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคน เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อทำงานด้านกฎหมายด้วยอ่ะ แล้วถ้าเกิดผมไปพูดอะไรที่ไม่ดีหรือไปทำชั่วๆหรืออะไรก็ไม่ได้มันมันมันเสียนะครับมันเสียไอ้ภูมิ ภูมิความเป็นทนายผมนะครับ ทุกท่านสังเกตดีๆนะครับมันจะเสียนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องฝากด้วยความเคารพนะครับถ้ามีสิ่งใดที่ผมพูดแล้วล่วงเกินไปจำเป็นต้องพูด ผมรู้ว่าคุณน่ากำลังดูอยู่ผมอยู่เนี่ยกลุ่มทั้งหมดนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องโกรธกันเพื่อนก็คือเพื่อนพี่ก็คือพี่ แต่ขออนุญาตให้มัน อะไรวงแหวนดาวเสาร์ให้มันแบบให้มันไปอยู่นอกโลกเลยอะไรเงี้ยให้มันยุติไปเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใครจะทำอะไรก็ทำไป ใครจะทำอะไรก็ทำไปครับแค่นั้นเอง นะครับ แต่ทุกท่านอย่าโยงนี่ไงไออีคิวสั่งอีกแล้วนี่ไงไออีคิวบอกอีกแล้ว ถ้า อี คิว สั่งแล้ว อี คิว โดนถล่มเละอย่างนี้ อี คิว จะสั่งทำบ้าอะไรครับทุกท่าน อี คิว สั่งแต่ อี คิว รับเละอยู่คนเดียว นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปครับเนาะ นั่นไงมาแล้วนั่นไงเห็นแวบๆนะพี่ นะวงแหวนยุติ นะครับแต่ความเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องอยู่ด้วยกันได้มีปรึกษากันได้ นะ